ทีนี้มาหัวข้อสุดท้ายนั่นคือก็คือภาวะเงินเฟ้อบ่อนทำลายอำนาจซื้อของเงิน ดังได้กล่าวมาแล้วในทุกการลงทุนเราต้องมองหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าอัตราเงินเฟ้อเพื่อเป็นการรักษาอำนาจซื้อของเงินไว้และได้ผลตอบแทนจากการลงทุนเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อทำให้อำนาจซื้อของเงินลดลงค่าครองชีพสูงขึ้นเงินจำนวนเท่าเดิมซื้อสินค้าและบริการได้จำนวนน้อยลง ยกตัวอย่างผู้ดูแลผู้สูงอายุชื่อนางเงินเฟ้อณขณะนี้มีเงินอยู่พันบาทใช้ซื้อสินค้าและบริการจำนวนหนึ่งที่ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน แต่ถ้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าราคาสินค้าและบริการเดิมที่ซื้อได้ในราคาพันบาทได้เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันสามสิบ บาททำให้เงิน หนึ่งพัน บาทไม่สามารถซื้อสินค้าและบริการจำนวนเท่าเดิมได้นางเงินเฟ้อต้องใช้เงินมากกว่า หนึ่งพัน บาทก็คือ หนึ่งพันสามสิบ บาทเพื่อซื้อสินค้าและบริการจำนวนเท่าเดิม ดังนั้นในการลงทุนถ้าเราเอาเงิน หนึ่งพัน บาทไปลงทุนได้อัตราผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ มากกว่าอัตราเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมีเงินเพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่สิบ บาทและใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการจำนวนเดิมซึ่งต้องใช้เงิน หนึ่งพันสามสิบ บาทเดิมเราใช้เงิน หนึ่งพัน บาทใช่ไหมคะก็จะเหลือเงินอยู่อีกสิบ บาทเป็นเงินทุนเพิ่มจากเงินออมเดิม หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าเราลงทุนได้อัตราผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับอัตราเงินเฟ้อเราก็จะไม่มีผลตอบแทนจากการลงทุนมาเพิ่มเงินออมเดิม หนึ่งพัน บาทเนื่องจากเราต้องจ่ายเงิน หนึ่งพันสามสิบ บาทนะคะซื้อสินค้าและบริการจำนวนเท่าเดิมนะคะที่เดิมเนี่ยเดิมก่อนมีเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาททั้งนี้เราต้องจ่ายเงิน หนึ่งพันสามสิบ บาทเพื่อรักษามาตรฐานการครองชีพไว้ดังนั้นเวลาลงทุนเนี่ยเราก็ควรหาช่องทางการลงทุนที่ให้อัตราผลตอบแทนมากกว่าอัตราเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะลงทุนเนี่ยจะวางแผนการลงทุนเราต้องรู้ว่าแต่ละช่องทางการลงทุนเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนเท่าไหร่มีความเสี่ยงเท่าไหร่นะคะ เราใช้ไอ้ ที วี เอ็ม นะคะเหมือนเดิม ที่เราคำนวณว่าการออมแต่ละเดือนเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ present value เนี่ยก็คือเงินในปัจจุบันนะคะ หนึ่งหมื่น บาทที่นางสาวดูแลบอกว่า เขาคิดว่าเขาต้องการมีชีวิตหลังเกษียณเนี่ยอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงและค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะแต่ว่านางสาวดูแลเนี่ยพูดในขณะที่เขาอายุ สามสิบ ปีนะคะใช่ไหมคะในขณะที่เขาอยู่ในระบบสังคมระบบเศรษฐกิจที่เงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่เขาคิดไว้ว่าจะใช้จ่ายในเมื่อ ห้าสิบห้า ปีเนี่ยมันไม่ใช่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วเพราะว่าเงินเฟ้อมันทำให้การอำนาจซื้อของเงินเนี่ยมันลดลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาดูว่าอัตราเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือเรทใช่ไหมคะ อายุ อายุตอนนี้ สามสิบ เกษียณ ห้าสิบห้า ก็คือ ยี่สิบห้า ปี ก็ใส่ลงตรงที่ period นะคะ แล้ว compounding เนี่ย อันนี้เป็นรายปีนะคะ ใช่ไหมคะ เพราะ ยี่สิบห้า ปี แล้วคุณก็กดกดดู กดที่ future value ก็จะได้ออกมา สองหมื่นเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ สรุปแล้วก็คือว่าคุณอาจจะใช้เอ่อไอ้แอปพลิเคชัน Financial Calculator เนี่ยคำนวณหาการออมรายเดือนนะว่าในปัจจุบันเนี่ยคุณจะต้องออมรายเดือนเท่าไหร่ เพื่อที่จะให้มีเงินก้อนที่คุณต้องการเมื่อเมื่อคุณเกษียณนะคะ แล้วคุณก็ใช้ แอปพลิเคชันอันนี้อันเดียวกันเนี่ยนะคะคือ time value of money คือมูลค่าของเงินตามเวลานะคะมาคำนวณหาว่า เงินเฟ้อเนี่ยจะมีผลกระทบยังไงต่อค่าครองชีพนะคะ